อ่าสวัสดีครับวันนี้มาดูปกวัดจุฬามณีปีสามสามนะครับท้าวเวส อ่าหลวงพ่ออิฐนะครับ นี่สวยทุกองค์เลยยันไหลสี่องค์นะครับ เพื่อนคนไหนอยากแบ่งปันก็ทักมาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ kman หกเก้าหกหก นะครับ เพจ Facebook The Man พระเครื่องนะครับแล้วก็เป็น TikTok The Man Fc น่าจะประมาณ เดอะแมน Fc ครับขออภัย อ่ายันไหลทุกองค์นะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันครับ ผิวดีมากครับพระสี่องค์ อ่าเรามาดูตัวตัดกัน อันนี้ถ้าพระอยู่ทางนี้ อ่าหันไปทางซ้ายมือเรานะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย ปึ๊บ ดีพระเล็กต้องขออภัยนะครับมือผมใหญ่นิดนึง อ่าเห็นแล้วพอเห็นแล้ว อ่าตัวตัดตัวตัดของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่ชัดละเห็นไหมเห็นไหม นี่ ตรงนี้มีใหญ่ๆตรงนี้ก็จะมีจุดหนึ่งนะครับนี่ จริงเท่ากันนะแต่ผมถือไม่เท่ากันนะ อ่าคร่าวๆคร่าวๆนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่ง ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ใครมีแบบนี้ก็รับเช่านะครับส่งภาพพระมาได้เลยนะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างหรือว่าทางข้อความได้หมดเลยครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่โอเคโฟกัสชัดแจ๋ว อ่าเห็นไหม ต้องจับบ่อยๆเนาะ นิ้วนี้ผม ยกของหนักนะ นิ้วไม่ค่อย นี่เลยอ่าคร่าวๆคร่าวๆ อ่าพอเห็นกันนะครับนี่ ตัดเดียวกันหมดนะครับ อืมเป๊ะ ดูยาไหลกันอีกทีนะครับ เห็นไหมเป็นเส้นเลย อ่า โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับ โอเคสวัสดีครับ